อ๋อถึงห้อง
มาครับพี่น้องก็ สิพากันตำบักหุ่งนะครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งอยู่หลังบ้านนี่แหละครับก็สิขอโทษขออภัย พี่น้องเลยนะครับ มีเสียงดังหมาเห่าแหน่หรือเสียงดังอีแม่งหัวแม่งหยังนะครับเพราะว่ามีเสียงรบกวนบ่นะครับ แล้วก็ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ เป็นทางการนะครับ อั๋นบ้านนอกก็อยู่กับเมียคือเก่ามื้อนี้ครับสิพากันตำบักหุ่งกินข้าวแลงนะครับหรือ กินแบบข้าวปุ้นหลายๆนะพี่น้องให้มันแล้วแลงไปเลยนะครับ เอาเผ็ดอยู่บ่พอดีเนาะ
พอดีพอดี
พอดีเนาะ เดี๋ยวนี้แสบท้อง
โอ้
ใส่กระเทียมเข้ากัน
ตำแห้งแท้ โคกสิแตก
โคกสิแตกว่ะ มันเต้นนะพี่น้อง
อืม ค่อยๆค่ะค่อยๆ อืม
นี่ก็สิมาเว้า
โอ้ยตำแล้วก่อนเสียงดัง
ฮะ เสียงดังนะครับพี่น้อง สิมาเว้าความในใจนะครับ ให้พี่น้องฟังนะครับ เสียบแก๊สซะเนาะ มันเต้นนะเตียงพี่น้องเตียงมันบ่ค่อยแข็ง สิมาเว้าความในใจให้พี่น้องฟังเรื่อง ช่องนี่นะครับพี่น้องว่า ช่องผมมันเปิดรับ เพื่อยังก็เปิดรับ สร้างรายได้เนาะได้แล้วนะครับ เลยจะมาก็สิมาขอบคุณ พี่ น้องนะครับคือคนที่เบิ่งเฮาเนาะ
อืม
คนที่ช่วยเหลือเฮา คนที่ถ้าถ้าบ่มีพี่น้องหรือว่าคนอยู่เบื้องหลังนะครับช่องผมก็อาจจะบ่ครบ สี่พัน ชั่วโมงหรือว่าบ่ได้ผ่านกฎ YouTube ก็ได้นะครับพี่น้อง ผมก็เลย ให้เพิ่นบอกก่อนนะ
<laughs> แต่ฟองก็เว้าติล่ะ
อ้าวให้เขาบอกว่า
อืมมันก็ เพิ่นก็อยากมาขอบคุณพี่น้องอีกรอบหนึ่งเนาะรอบนั้นนะครบสี่พันชั่วโมง
แม่น แม่นแต่ว่า
รอบนี้ก็คือว่าสามารถเปิดสร้างรายได้ได้
แล้วก็วางโฆษณา
แต่ อ่าแต่ก็บ่ทันได้ดอก แต่ก็ถือว่าผ่านกฎทุกอย่างแล้ว
แม่นแล้วเราก็อย่ามาขอบคุณพี่น้องเต็มตัวเนาะเพราะว่าเราก็
แม่นบ่ อืม
สามารถ ให้พี่น้องเบิ่งโฆษณาแล้วก็ เป็นรายได้ของผม ได้นะครับคือการเบิ่งโฆษณาก็ทำให้กำลังใจเราเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ <laughs> มื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเฮ็ดให้ช่องผมครบ สี่พัน ชั่วโมงจนกับ ช่องผ่านเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ คนที่อยู่เบื้องหลังก็ ฝั่งไทยก็สิมีพี่ตามพี่ต้อนะครับพี่ตามก็เพิ่นก็พาให้รู้จักน้องคำแสงน้อง
อืม
รัฐสายกินนะครับฝั่งลาวนะครับก็
อืม
ก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปกับน้องนำนะครับพี่ตามเพิ่นพารู้จักนะครับ แล้วก็มีพี่ต่อฝั่งไทยนะครับเพิ่นก็ให้รู้จักน้องฝั่งลาวคือ ได้ถ่ายคลิปกับน้องฝั่งลาวคือบอกง่ายๆก็ ที่รู้จักกับน้องฝั่งลาว ก็พี่ต่อพี่ต่อเพิ่นพาไปรู้จักน้องฝั่งลาวก็สิมี บ่าวน้อยนะครับ แล้วก็ได้บ่าวอ้วนนะครับ
อืม
ที่ในคลิปเก่าๆก็สิมีประมาณนี้นะครับ คนที่อยู่เบื้องหลังที่ว่าช่วยผลักดัน ให้มียอดวิวหรือ ชั่วโมงนะครับ ถึง สี่พันเราก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับ
ในระยะเวลาถือว่าเร็วอยู่ค่ะเนาะ
สองเดือนกว่าเนาะเออก็ประมาณสองเดือนกว่านะครับ
แม่น
ช่องผมก็ครบ หนึ่งพัน ซับแล้วก็
อืม
สี่พัน ชั่วโมงนะครับจนครบนะครับ
แต่บ่มีทุกคนซอยก็อาจจะบ่ผ่านไวปานนี้นะคะเพิ่นก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคือว่าล่ะค่ะ
แม่นผมก็ ตอนแรกก็ บ่รู้ว่าสิผ่านยามใดก็ว่าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นล่ะครับพี่น้อง
เฮ็ด <laughs>
มันก็มีโอกาสกับ มันส่องผ่านเร็วก็ผมก็ดีใจนะครับก็ ตอนแรกก็ แฟนผมนี่แหละเป็นเป็นคนที่ เห็น
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่บ่เออใช่แล้ว
ใช่แล้วเนาะ
แฟนผมเพิ่นสมัครช่องให้นะครับช่วงแรกๆนะครับแต่เพิ่นก็เคยเฮ็ดเฮ็ดช่องเพจบ่ เพจอยู่หม้องที่ทำงานเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ ได้ลองสมัครให้เพิ่นสมัครช่องให้นะครับเพราะว่าผมมี Gmail เรียบร้อยนะครับก็เลยลอง ให้เพิ่นสมัครให้
เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดคือเขาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่
อืม
ที่แรกบ่คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้ดอก
เออ
เว้าก็บ่เป็นกลับไปกลับมา
ผมเป็นผมเป็นคนบ่ค่อยหน้ากล้องมันสิอีกแบบหนึ่งพี่น้องถ้าหลังกล้องนี่คือพี่บ้านี่
พี่ว่าตลอด
<laughs> หือเว้าบาปเขา อันนี้ก็สิ ประมาณนี้แหละครับขอบคุณหลายๆนะพี่น้องคือมาบอกขอบคุณพี่น้องแล้วก็สิมาตำบักหุ่ง ข้างหน้าพี่น้องนี่แหละครับความหมายครับบ่มีหยัง
ตำบักหุ่งกินแลงค่ะ
ตำบักหุ่งกินแลงเนาะ
เพิ่นตำแซ่บเด้เพิ่นก็ต้องตำ
ตำบักหุ่งกินแลงพี่น้อง
อืมลูกสาวก็ฮ้องในเรือน
อืม ลูกสาวลูกสาวก็ฮ้อง
อย่าเข้ากล้องบ่ลูก
อยากเข้ากล้องบ่ฮ้องอยู่หั่นล่ะ ผักเขาก็มีหลายอย่างบ่พี่น้องเบิ่งมีหยังแหน่นี่
ผักบุ้งลวกค่ะ ผักกาด
ผักกระเฉดบ่
กระเฉดถั่วพู
ถั่วพูนะครับพี่น้องถั่วพูหน่วยใหญ่ๆ
ถั่ว
นะ
แล้วก็นี่นั่งกินอยู่บ่เซา
ไหน โอ้ยังเดี๋ยวให้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ในกะในในในกฐิน
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
กินแล้วมัน
กินน้ำมัน
กินแล้วเซาบ่ได้ กับอันแกงหน่อไม้อันตะว่านเว็บ อุ่นแล้ว
ทำไมอะ
หน่อไม้มาจากอันสำโรงแม่นบ่
ใช่เออแม่นแม่นแม่น หน่อไม้มาแต่สำโรงนะพี่น้องเพิ่นแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะฟ้าวๆนะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าแกงกินจนเบิดแล้วครับ
โอ้ย เดี๋ยวฝน
บ่ใส่ตาบ่
จะเป็นหยวกแห้ง
อื้อหือ
คือหยัง
เด็ด
<laughs> มันบ่บ่แซ่บ
อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว กินเท่ากันเวลาละสิกินอ่างนาพี่น้องนะครับตามจะข้าวกัน
เทลงนี่เลยเนาะ
เออเชื่อว่าเขาดิ
อืม
อืม
เอาบักกอกบักกอกใส่ไป
อืม กรอบแบบที่มะนาวเนี่ยแซ่บ
บักกอก ผมบ่ต้องใส่ดอกเดี๋ยวมันเสียรสชาติ
เจียวสะ
บักนาวก็แซ่บแล้ว
กรอบมะนาว
อืม จะเป็นแต่ยั่วแห้งเนาะ
ใส่ไปจะสั่วข้าวปุ้นพี่น้อง แต่ว่าใส่บะฮุ่งน้ำนะ ใส่
ข้าวปุ้นบ่ต้องใส่หลายไงใส่มัน
ใส่พอเป็นพิธีนะครับ
ตักมัน
ใส่พอเป็นพิธี
ตั้งข้าวถาดเด้อ
อย่าง มา
มาก็อยากเข้ากล่องนำ
มาจากเขากองน้ำเดียว
จะควมแล้ว
เดี๋ยวกับ ฝากให้กำลังใจเฮาสองคนนี้เด้อพี่น้อง
อ่า
โดยการแบบเบิ่งโฆษณาให้อย่ากดข้ามเด้อพี่น้องให้กำลังใจอันมันน้องกับเมียแน่นะครับ <laughs> บ่ได้บังคับพี่น้องแน่แต่ว่า เพิ่นเนี่ยก็
เอฟ ซีเขาโหอยู่
ไป เออให้ซอยเนาะให้ซอยเบิ่งเนาะเออ เอฟ ซี เพิ่นหัวอยู่นะ
<laughs> แม่น
<laughs> ต่างขอต่าง บังคับนั่นแหละพี่น้อง <laughs> อืม ช่วยเหลือผมมีเด้อครับพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลานะครับเพราะว่าก็ตอนนี้ก็สมาชิกอยู่บ้านหลายพี่น้อง
เอาเปล่าเฮ็ดเด้อ สิอืด
พอได้ค่านมลูกค่า กับข้าวลูกนะครับ บางมื้อก็กินข้าวเลิกแน่นะครับพี่น้องอยู่สองคนเนาะ ถ้าสิเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ แม่งใหม่ก็สิดังแง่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 งก็ขอโทษขออภัยนะครับเพื่อมันเสียงบ่ชัดเจนนะครับ อืม ญี่ปุ่นก็น่าวะ
อืมมันสิอืดบ่
เขาขึ้นอยากอยู่มื้อนี้วะ
บ่
กินแซ่บ ขออนุญาต เลียมือเลยพี่น้องผมล้างให้ละ
อ่ะเทใส่นี่เด้อ
ที่เสียเนาะ
อืม
น้ำยังไง
น้ำผัก
นะครับ
เทเลย พอละมั้ง มันสิเละข้าวปุ้นมันสิเละ
อืม
ฮะ
อืม
มันหิวก็หิวอะไรเนี่ย
พอแล้วพี่น้องแซ่บ พี่น้อง หาพี่น้องก่อน
เทเลยจ้าอืม แต่แซ่บแฮะ น่าแซ่บ
อืม คักคักคักพี่น้อง เอาพี่น้อง ตัก
อืมแซ่บค่ะ
เห็นบ่
อ่ะ เบิ่ง
ของน้ำให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวห้อยอันนี้นำแหน่
ฮะเออเออเออ
อืม
ให้พี่น้อง
ของแซ่บตัวนี้
ฮะ
สะตอหน่อย
มีผักบุ้งลวกนะครับแล้วก็ผักกระเฉดครับถั่วพู ถั่วนะครับ กินสองคนวันนี้ครับ
มาเด้อค่ะ
มาเลยครับแต่เวลา กินตะบะฮุงกับข้าวนะครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้เมื่อวานนะครับ ว่านเดี๋ยวตอน ค่ำๆนะแต่ว่าผมปิดแข็งไว้นะครับ
แบบคือเก่า
แต่คือเก่านะครับ ปกติเป็นแต่เยิงนะวะ
พอแล้ว ไว้กินมื้ออื่น อุ้ย มาเด้อค่ะ ซิมดูแซ่บบ่
ตักเขาเข้าอะไร
เอาเอาออกสิ
เป็นเงียน
สิกินข้าวปุ้นบ่ อืม แซ่บอยู่
พี่น้องเคยเห็นหมอของเขาประมาณนี้ รุ่น รุ่นใดบุญเนี่ย
โอ้โดน มันบ่ตายจักเทื่อเนาะก็ใส่ไปตัว
เอ้ยพี่น้องเบิ่งนะ
โอ้ยพอแล้ว <laughs> อยากอายเขา
ตัว วัตถุโบราณเนาะครับพี่น้อง
เขาสิอยากหัวขวนสิ
อะไรปลา
อืม
หมูรุ่นได้พี่น้องรุ่นแบบดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์
เดี๋ยวกินเนาะ กินเด้อ
กิน
แซ่บค่ะ แซ่บไม่หิว
น่าจะหิว
เอาดิ ขาดไปเลยกับตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ
คิดหยังบอกกินแต่หมูเนาะ
ซุมื้อ
เนาะเสมอ
ไปบ้านเฮาเนาะ
อืมไม่บา
ส่วนมากก็ตำกินเองอะค่ะ
มันจังถือปากเนาะ มากหวานกับเสียหวานมากเปรี้ยวกับเปรี้ยวเนี่ย
อืม
เนี่ยพี่น้องถั่วพูก็มีนะครับ กินเขาก็ตำบักหุ่ง กับ ตำส่วนนะพี่น้อง ไข่ดอกเมียผมเลี้ยงง่ายไปหน่อย ไข่อยู่เพิ่นบ่ค่อยตีกินนะครับ
กินเบิดนะ
ถ้าเพิ่นสิตีกินนั่นกินนี่แท้ๆเขาก็สิ
บอกไปนะ
อืม ใครอยู่เพิ่นกินง่าย กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
มันมีเงินซื้อให้กินกับว่าไง แม่นบ่
บอกแล้วสิดูดี
<laughs> อะไร มันคือสิหิวนำ
ฮะ ไปครับไปน้องจะได้กะ ถ้าจะขอตัวกินเขาเนาะ กินมันสิโดนเกินไป
ได้ค่ะจั่งใดปิดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเพิ่น
อืม แม่นนะครับ
เป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดอีหลีนั่นนะค่ะ
แม่นนะ
อยากขอบคุณทุกช็อตเลยที่ผ่านก็เลยว่าโอเคค่ะอยากขอบคุณกับเขาผ่านอันไหนแน่มา ตั้งแต่สี่พันชั่วโมงครบพันคนเนาะกดเน็ตเขาเลย
เออขอบคุณเพื่อนนำเด้เพราะว่าเพิ่นสมัครช่องให้เขา
จ้า <laughs> สมัครบ่ยากดอกขอให้มี Gmail ก็เฮ็ดตามขั้นตอนไปก็
อืม
เปิดช่องได้แต่ว่ากฎเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ให้เปิด Gmail ซ้ำกันเดะเวลาตรวจสอบมันสิยาก
อืมประมาณ
ผู้หนึ่งอะนะห้ามมีห้ามมีช่องสองอันประมาณนี้แหละ
อ๋อ อืม
อืมแต่เรื่องอย่างอื่นก็บ่บ่ถนัดปานใดพวกเปิดสร้างรายได้ก็ฝาก
อืม
อ่า ผู้ที่แนะนำเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ซอยเพิ่นเด้อค่ะ
อืม แม่นครับ
อืมเพิ่นก็บ่ค่อยรู้ปานใดเนาะเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดคือว่าแหละก็อาศัยสอบถามพี่ต่อผู้รอบรู้น้องๆฝั่ง
ฟังลาวแน่อืมแม่นนะครับ
ลาวเนาะอืม ที่ซอยดูแลเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นก็ขอบคุณค่ะถึงจะ
ขอบคุณครับ
<laughs> อ่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ก็ จะได้กับฝากให้กำลังใจเนาะผมก็ที่ผมบอกไปนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่คนที่อยู่เบื้องหลังเนาะ
แม่นค่ะ
ซอยซองเฮานะครับจนผ่านมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็
ขอตัวกินข้าวก่อน
ขอกินข้าวก็ให้พี่น้อง เดี๋ยวฝากเบื่อผมสองคนนะครับก็จะเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆอัปเดตคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็
แม่นค่ะ
เบิ่งโฆษณาซอยเบาอันคือว่าเนาะนั่นนะครับคือประสงค์หลักนะครับเนาะพอได้มีค่าน้ำปูน้ำปลาเนาะ
โอเคค่ะ
<laughs> ครับจะได้ก็
พ้อกันคลิปใหม่เนาะ
แม่นจะพอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย